คำว่าแป้แป้นี่บ่เอานะครับ
กลุ่มไวยาวัจกรวัดท่าล้อ ในนามของคณะศรัทธาวัดท่าล้อ รู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งที่
เอาละไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอาปรบมือ ประเพณี งานประเพณีเจ็ดเป็ง สรงน้ำพระธาตุท่าล้อ ประเพณีเจ็ดเป็งสรงน้ำพระธาตุท่าล้อ ผ่อบอกไฟดอกกลางน้ำ ฮักษาวัฒนธรรมท้องถิ่น เอาพี่น้องปรบมือดังๆ ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับพี่น้องบ้านหัวเวียงเหนือด้วยนะครับ โอ้โห
สวยงามนะครับ สวยงาม ขึ้นชื่อขึ้นงามดีนะครับ แต่ว่าจะอ่อนไปหน้อยนะครับ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง มาร่วมทำบุญ มาร่วมสนุกสนานกับสถาบันเราก็นะ อย่างน้อย เอา สีหน้าหนึ่ง เอา เอา
โอ้ มันกว้างน้อยกับ
รางวัลชนะเลิศได้ 4,000 รางวัลที่ 3 ได้ 3,000
บ่มีแตก
รางวัลที่ 4 ได้
งามลงงาม แต่ว่า
2,000
มันอาจจะบ่สูงไป อันนี้กับการ
1 2 3 4
ตำราบอกไว้เนี่ย
วัตถุประสงค์ของจัดวันเนี้ย
งามลงงาม
วัตถุประสงค์จัดเพื่อรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นนะ
ครั้งนี้อาจจะอ่อน
ให้ลูกหลานชาวจังหวัดน่านได้ดู
ข้างหน้าเอา
ได้ดูว่า
เก่งครับ วันต่อไปครับ
เขาเรียกว่าอะไร
วันต่อไป
กุศโลบายคนสมัยเก่า
บ้านหัวเวียงเหนือครับ
ต้องการให้คน
วันที่
มีความสามัคคีกัน
13 บ้านหัวเวียงเหนือ
การจุดบั้งไฟมันต้องสร้างสะพาน ต้องให้มีความร่วมมือกันนะ
อ๋อ ครับ
มันถึงจะสำเร็จได้ คนคนเดียวทำไม่ได้
ครับ
วัดบ้านต้องเข้ากัน ประเพณีมันต้อง ประเพณีก็ต้องร่วมกันนั่น